สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวเตี้ยจะมารีวิวข้างทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ระหว่างการเดินทางของบ่าวเตี้ยในขณะนี้กำลังสิเดินทางกลับเข้านครราชสีมาหรือว่าจังหวัดโคราชของเฮานั่นเองครับ เพราะว่าบ่าวเตี้ยไป ทำธุระที่ ไปกบินทร์บุรีมา หลังจากนั้นก็ถือเก็บภาพบรรยากาศข้างทางให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ลงไปถ่ายข้างล่างบ่ได้ครับเพราะว่าฝนตก ก็ตอนนี้บ่าวเตี้ยก็จะส่งมอบวิดีโอ ภาพข้างทางแล้วก็ภูเขางามๆให้พี่น้องเฮาได้รับชมและรับเบิ่งกัน เห็นบ่ครับพี่น้องข้างบน ก็มากันหลายๆคนอยู่แต่ว่าบ่าวเตี้ยจะถือ ภาพข้างทางให้พี่น้องเฮาได้รับเบิ่งกัน ช่วงนี้เป็นเวลา 5:30 ครับ ถึงเวลาเดินทางกลับแล้ว แต่ออกจากกบินทร์บุรีมานี่ฝนก็ตกเป็นระยะทาง เป็นห่างๆมาแต่ว่าไปป่วย พอออกจากเขาอุโมงค์มานี่แล้ว ก็บ่มีฝนครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดที่ เดินทางมาเส้นถนนสายหลักสายนี้ก็คงจะเข้าใจดีอยู่ก็คือที่ รู้อยู่ว่า ถนนเส้นนี้มีอุโมงค์นะครับ มีผ่านอุโมงค์อยู่ เพราะว่า จะออกจากนี้ไปก็จะเป็น วังน้ำเขียว บ่าวเตี้ยจำบ่ผิดเส้นทางนี้ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็เคยมานี่รอบที่สองแล้วแต่ว่ารอบแรกบ่าวเตี้ยบ่ได้รีวิว แต่รอบนี้บ่าวเตี้ยจะถือโอกาสรีวิว ถนนหนทางให้พี่น้องเราได้รับ ชมกัน ก็มากันหลายคนอยู่ครับ เบิ่งทางหน้าเด้อ บ่มีฝน น้องนุ่งก็ นอนหลับ เห็นบ่ครับพี่น้องพู้นทางหลังทางบนจะเป็นเขา วังน้ำเขียว ถ้าจำบ่ผิดนะครับ บรรยากาศทางทางนี่อย่างสวยเลย เป็นไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของ ป่าธรรมชาติหรือว่า เศรษฐกิจทั้งบ้านทั้งเมืองเพิ่นทั้งพี่ บ่าวเตี้ยคิดว่า ดีพอสมควรครับตามที่เห็นข้างทางนี่ เพราะว่าฝนทางนี้ตกอยู่สม่ำเสมอ บ่คือตอนหน้าแล้งหน้าแล้งก็สิมีความแห้งแล้งอยู่ ทั่วๆไปเห็นบ่ครับภูเขาลูกนั้น จะมีหมอกเนาะ งามๆ ทางนั้นพี่ก็มี
หน้าแล้ง เลยครับหน้าฝนก็ฝนตกเป็นจั่งใด อู้ฟ้าเหลื่อมแล้วทางเราสิไป ตก
มืดตึ๊บปานนั้นบ่ตกจักสิว่าจั่งใด
โอ๊ ย หายากเลยแหล้ว
ก็มีแต่ภาพงามๆสวยๆ มาเตี้ยขอรีวิวถนนข้างทางแล้วก็ตรงไปนะครับตรงไปนี่จะเขาวังน้ำเขียว จะมีภูเขาลูกหนึ่งขวางหน้า ครึ่งหนึ่งอยู่
ถึง
สงสัยจะบ่มีฝนแต่ว่ามืดอยู่
แต่ในกล้องไม่มืดสักนิด
บรรยากาศ
อ้าวผู้ใดนี่ ก็สิหัวหยองๆเอ้าบ่นอนตัวนี้ อยากเข้ากล้องอยู่ตัวนี้ไอ้คือหัวหยองๆนี่อ้ายิ้มนะติ ยิ้มนะ
ปิดกล้อง
น่าบอกเปิดทักทาย FC อีกซะด้วยนะ
ออกมา
น้องลง มานำกัน เพิ่นพาลูกชายเพิ่นมานำกัน
ฟ้าเหลื่อมทางเรา น้ำเขียว แดงเลยแหละ
แต่ว่าอากาศก็ครึ้มอยู่ บ่ฮู้ว่า ใกล้เข้าถึงโคราชแล้วบ่ฮู้ว่าจะมีฝนบ่ตอนมื้อเช้านี้บ่าวเตี้ยออกมานี่ จากสามแยกหัวทะเลมา ตกมาตลอดทางเลยครึ้มมาตลอดทางแต่ว่าบ่าวเตี้ยบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่ง ตอนแลงมัน
ไม่ได้ตอนเขา
สีอากาศก็ยังดีๆอยู่บ่าวเตี้ยก็เลยถือโอกาสนี้ส่ง วิดีโอนี้ให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน
บรรยากาศยามเย็น
ก็จะสีเป็นโอกาสที่ว่ามีประโยชน์อยู่ดอกเส้นทางเส้นนี้ถ้าผู้ใดเคยผ่านไปผ่านมา ขอให้พี่น้องเราทุกท่านเดินทาง ด้วยความ ระมัดระวังและก็ปลอดภัยกันทุกคน นี่ครับ เริ่มสิค่ำแล้วประมาณ 5 โมงกว่า เกือบเข้าสิเข้า6 โมงแล้ว บรรยากาศก็ครึ้มๆนำ บ่าวเตี้ยก็จะบ่ถ่ายหน้าให้เห็นเพราะว่าก็จะเอารีวิวกลางทางนี่ให้เบิ่งงามๆกัน เห็นบ่ครับเพิ่นจั่งเพิ่น เขาอยู่ เห็นเขาลูกนั้นบ่ เห็นเขาลูกนั้นบ่ครับ มั่วเลยนะ เราแต่จะมีผลอยู่
กล่องติดหน้ารถคือเท่
นี่ครับ ทางระหว่างการเดินทางของบ่าวเตี้ยอยู่ข้างทางครับ
โอ้โห ฟ้าเหลืองเป็นตาย้านเนี่ยเว้ยทั้งบุญ
บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้
ปุ่นเขา รถวิ่งอยู่นู่นน่ะ
ใส่เด้อ
โคราชสงสัยฝนตกอย่างแรงอีกแล้ว
มีฝนอยู่
น้ำท่วมแน่นอนอ่ะ
คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่สัญจรไปมาในถนนเส้นนี้ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง นี่ครับ ครับ ป่ายังเป็นพื้นป่าธรรมชาติดีอยู่เพราะว่าต้นไม้ก็ยังหลงเหลือหลายอยู่ นี่ก็จะเป็นกำแพงเพิ่นรัด คุมรัดถนนไว้ เห็นบ่ครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ เฮ้ยหัวหยองๆนี่อ้าวแนมเบิ่งอีกแล้ว <laughs> ยิ้มยาวน้องเข้ามาใกล้หลาย อ้าว พอแล้วพระเอกหน่อยพอแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตี้ยจะขอฝากไว้ส่ำนี้ก็ ถ้าผู้ใดเบิ่งไว้แล้วก็ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญในการวิดีโอดูวิดีโอของอันบ่าวเตี้ยในครั้งนี้ ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ บ๊ายบายขออำลาไปก่อนครับพี่น้อง